ร้อนจัด <coughs> ร้อนจัดแต่ก็มาเฝ้าแม่ทำงาน บราวนี่ ชาโคแล้วก็เจ้าด้วน เจ้าด้วนอยู่นู่น ขนุนอยู่นู่น ตัวอื่นไม่รู้ไปหลบแดดกันอยู่ไหน อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ร้อนจัดจริงๆ เอาผักบุ้งมาโยนลงก็เริ่มจะ ผักบุ้งก็เริ่มจะติดแล้ว ร้อนจริงๆ เป็นไงเย็นไหมบราวนี่ บราวนี่เย็นไหม แช่น้ำนะเย็น เย็นไหม ชาโคเป็นไงบ้าง ร้อนจริงๆ ไปกลับบ้านไปนอนอยู่ในบ้านนุ่นอากาศมันร้อน ดอกจิกมาจากไหนอ่ะ ท่อแตก ซ่อมท่อใหม่ ตัดหญ้าแล้วดันไปตัดท่อ โอ้ อันนี้ดอกจิก ขึ้นจากน้ำแล้ว ร้อนใช่ไหมเล่า ไปไปกลับบ้าน แต่ก็อุ่นใจอยู่ มีหมามาเฝ้า <laughs> เวลาเห่าเราก็จะได้ลุกขึ้น มองหน้ามองหลังเอ๊ะหมาเขาเห่าอะไรกัน นี่บราวนี่ เห่า เห่าเสียงดังเลยนะบราวนี่อ่ะ ขนาดใบไม้ปลิวยังเห่าเลย